อยากลดน้ำหนักให้สำเร็จต้องรู้จัก 4 รูปแบบนี้ครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องยอดฮิตเหมือนเดิมครับนั่นก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับอยากลดน้ำหนักให้สำเร็จต้องรู้จัก4รูปแบบนี้ครับถ้าท่านไม่รู้จัก4รูปแบบนี้โอกาสลดน้ำหนักสำเร็จยากมากๆครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับผมขออนุญาตสรุปครับ ถ้าอยากลดความอ้วนสำเร็จต้องรู้จัก4รูปแบบนี้ครับ4รูปแบบนี้จะบ่งบอกว่าท่านลดความอ้วนถูกทางผิดทางหรือ เขาเรียกว่าจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับต้องบอกงี้ฮะเวลาเราลดความอ้วนสิ่งที่เราจะดูคืออะไรครับน้ำหนักซึ่งถ้าดูน้ำหนักอย่างเดียวผมบอกเลย ดีไม่พอได้แค่ 50% ต้องดูสัดส่วนด้วยครับนะครับคนเราดูสวยดูหล่อนะครับเราดูดาราณเดชน์ยาย่าดูจากอะไรครับ <laughs> เราก็เอาตาดูเนาะไม่ได้ไปดูตาชั่งเขาถูกต้องปะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสัดส่วนเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราดูสวยดูหล่อนั่นเองเพราะนั้นเราต้องดูทั้งน้ำหนักและสัดส่วนคราวนี้มาดูรูปแบบที่1ครับเมื่อท่านลดความอ้วนนั่นก็คือน้ำหนักลดแล้วก็สัดส่วนลดลงด้วยนะครับสัดส่วนเนี่ยให้วัด บริเวณราวนมบริเวณเอวบริเวณสะโพกนะครับบริเวณต้นแขนนะครับเหนือข้อศอกมาสัก10เซนบริเวณต้นขาเหนือหัวเข่ามาสัก10เซนก็ได้นะครับแล้วลองเทียบกันดูนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท่านลดน้ำหนักน้ำหนักก็ลดสัดส่วนก็ลดดูเหมือนมาถูกทางใช่ไหมฮะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าสัดส่วนลดลงเยอะแล้วน้ำหนักลดลงเร็วๆต้องระวังกล้ามเนื้อสลายถ้ากล้ามเนื้อสลายในช่วง 2-3 เดือนแรกจะไม่เป็นไรแต่ถ้าผ่านไปนานๆระบบเผาผลาญท่านจะแย่ลงนะครับน้ำหนักที่ลดลง1กิโลทำให้การเผาผลาญลดลง15แคลอรี่กิโลแคลอรี่ต่อวันถ้าน้ำหนักท่านลดลง10โลการเผาผลาญท่านลดลง150กิโลแคลอรี่ต่อวันแต่ถ้าท่านไม่อยากมีระบบเผาผลาญลดลงให้ท่านเพิ่มกล้ามเนื้อโดยการเล่น weight training แบบนี้ระบบเผาผลาญจะไม่ลดลงนั่นเองครับ มาต่อกันที่รูปแบบที่2ครับนั่นก็คือน้ำหนักไม่ลดแต่สัดส่วนลดลงแบบนี้ก็มาถูกทางครับ อาการแบบนี้มักจะเกิดในคนที่ไม่ได้อ้วนมากนะครับคือน้ำหนักสัก70แล้วก็อยากจะแบบหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เขาจะลดน้ำหนักได้ยากนะครับแต่ว่ากล้ามเนื้อเขาจะพัฒนาได้มากนะครับแล้วก็ไขมันเนี่ยเขาก็จะลดลงทีละนิดนะครับทำให้สัดส่วนเขาดูโอเคแต่น้ำหนักเขาอาจจะ70เท่าเดิมเลยก็ได้ซึ่งแบบนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับคนสวยคนหล่อบอกแล้วครับดูที่ตาไม่ได้ดูที่ตาชั่งนะครับสาเหตุหลักก็คือไขมันลดลงนะครับเพราะว่าดูแลร่างกายดีและกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเพราะว่าออกกำลังกายดีนั่นเองครับสู้ต่อไปครับลุยต่อไป นะครับมาต่อกันที่รูปแบบที่3ครับนั่นก็คือน้ำหนักลดแต่สัดส่วนไม่ลดนะครับคือน้ำหนักลดลงเยอะเลยแต่คนอื่นดูก็แบบเฮ้ยก็อ้วนเหมือนเดิมนี่หว่าไม่เห็นทำอะไรมาเลยเอ้าเสียกำลังใจนะอย่างนี้นะใครมาทักงี้ น่าจะแบบตุยท้องเลยนะเพราะงี้ครับ มักจะพบ แบบนี้ในคนที่อ้วนมากๆเช่นน้ำหนัก120แล้วลดลงมาเหลือ100แบบนี้สัดส่วนไม่ค่อยลดนะครับจะลดแค่น้ำหนักเพราะคนที่อ้วนมากๆเนี่ยมีไขมันในช่องท้องมาก เวลาเราลดไขมันเนี่ยไขมันที่จะโดนลดก่อนเลยคือไขมันในช่องท้องนะครับไขมันที่ผิวหนังจะลดตามมาก็คือทำให้ดูสวยดูหล่อลดหลังสุดนะครับไขมันในช่องท้องเนี่ยถามว่าลดแล้วดีไหมผมบอกเลยบอกว่าถือว่ามาถูกทางในระดับหนึ่งนะครับไขมันในช่องท้องทำให้ท่านเป็นโรคต่างๆได้เยอะไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันเบาหวานโรคหลอดเลือดหัวใจโรคไตวายเรื้อรังนะครับถ้าท่าน สามารถลดไขมันในช่องท้องได้โรคต่างๆแบบนี้ลดลงนะครับทุกอย่างดีขึ้นแล้วเดี๋ยวสุขภาพดีขึ้นไขมันที่บริเวณ ใต้ผิวหนังมันจะลดลงและท่านก็จะมีทั้งหุ่นดีและสุขภาพดีนั่นเองครับสู้ต่อไปครับมาต่อกันที่รูปแบบที่4ครับรูปแบบนี้น่าหนักใจมากนั่นก็คือน้ำหนักไม่ลดแล้วก็สัดส่วนไม่ลดเฟลโคตรๆนะฮะคราวนี้ก็คือถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ท่านต้องมา recheck ตัวเองแล้วบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจทำจริงหรือเปล่าแต่ไม่ได้แบบน้ำหนักไม่ลดสัดส่วนไม่ลดก็คือแบบเพิ่งทำไป3วันแล้วมาดูอย่างนี้ไม่ได้ต้องทำไปสัก2อาทิตย์ถึง4อาทิตย์นะสักเดือนหนึ่งอ่ะแบบนี้ค่อยเห็นผลเพราะฉะนั้นการชั่งน้ำหนักการวัดสัดส่วนผมบอกเลยอาทิตย์ละครั้งก็พออย่าไปทำบ่อยนะครับจะเครียดเปล่าๆนะครับก็ต้องดูว่าทำมากี่วัน ตั้งใจทำไหม เลือกอาหารได้ถูกต้องไหมโปรตีนสูงไขมันพอดีพอดีไม่น้อยไม่มากคาร์โบไฮเดรตต่ำนะครับ ไม่กินจุบกินจิบไม่ทานชาไข่มุกมันทั้งวันไม่กระตุ้นอินซูลินต่างๆนะครับซึ่งผมมีสอนไว้ลองไปค้นหาดูนะครับการกระตุ้นอินซูลินทำให้ท่านอ้วนมากๆเลยนะครับระมัดระวังนิดนึงไม่ออกกำลังกายเลยทั้งสัปดาห์นะ อยากจะออก5วันแต่ออกวันเดียวจะผอมเงี้ยมันไม่ได้หรอกอย่างน้อยขอสัก3วันวันละ15นาทีนะฮะแบบนี้ค่อยมีอนาคตกันหน่อยนะครับและนี่ก็คือ4รูปแบบนะครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านพยายามลดน้ำหนักและถ้าท่านเข้าใจในรูปแบบต่างๆท่านก็จะมีกำลังใจในการลดต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านลดน้ำหนักสำเร็จทุกๆคนและมีชีวิตที่แฮปปี้ทุกๆคนครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ